บทสรุปคดีน้องต่อหนูน้อยวัย 8 เดือนที่หายตัวไป มาถึงวันนี้คดีจะเป็นอย่างไร แท้จริงแล้วน้องต่อหายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือใครเป็นคนทำ เป็นข่าวใหญ่โตเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2516 ที่ผ่านมา มีเด็กชายวัยเพียง 8 เดือนได้หายตัวไปจากบ้านย่านบางเลนจังหวัดนครปฐม พ่อแม่อ้างหลายเหตุผลที่ลูกหายไป บางก็พูดว่าถูกลักพาตัวโยนความผิดให้เพื่อนบ้านหรือคนจร แต่แท้จริงแล้วมีอะไรมากกว่านั้น เมื่อตำรวจได้ลงพื้นที่ไปค้นหาพบพิรุธหลายอย่าง ทั้งความสัมพันธ์ของผู้เป็นแม่ พ่อ และลุงข้างบ้าน ที่มีความเกี่ยวข้องกัน พ่อของเด็กได้ขายแม่ของเด็ก ซึ่งมีฐานะเป็นภรรยาของตนมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นให้กับลุงแจ้ ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน และภายหลังมีการพิสูจน์ตรวจ DNA พบว่า DNA ของลุงแจ้ตรงกับน้องต่อที่หายไป แต่ทั้งนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องใช้เวลาค้นหาเป็นระยะเวลากว่า 1 เดือน และทุกๆ ครั้งที่มีการสอบถามพ่อแม่เด็กมักจะตอบคำถามไม่ตรงวกไปวนมาทำให้ตำรวจได้นำเข้าเครื่องจับเท็จและพบว่าแม่ของเด็กให้การเท็จมาตลอด ภายหลังแม่ของเด็กรับสารภาพว่าเป็นคนทำลูกหล่นพื้นจนเสียชีวิต แล้วนำเด็กไปทิ้งบริเวณแม่น้ำท่าจีน โดยทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเร่งค้นหาแต่ก็ไม่พบ คดีนี้ทำให้มีผู้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด 3 คน 1. นายพุทธสามีนิ่ม ข้อหาเป็นธุระจัดหาบุคคล ให้เพื่อบุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี 2. นายแจ้โดนข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี และพรากผู้เยาว์ 3. นางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อจำนวน3ข้อหาได้แก่ 1. กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ซ่อนเร้นอำพรางศพ และ 3. แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน จนถึงตอนนี้ยังคงไม่พบศพหรือร่างของน้องต่อจากการรับคำสารภาพของผู้เป็นแม่ บิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงปิดคดีนี้ว่าจะทำสำนวนส่งศาลให้รอบคอบและรัดกุมที่สุด บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว คาดการณ์ว่าสัตว์เลื้อยคลานกินหมด ไม่จำเป็นต้องพบร่างก็ดำเนินคดีได้ เพราะพยานหลักฐานมัดตัวแล้ว และเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาศาลปล่อยตัวนิ่มหลังสั่งฟ้องไม่ทันทำให้นิ่มรอดคุกเนื่องด้วยต้องสั่งสอบเพิ่มอีก 5 ประเด็น หากมีการสั่งฟ้องครบจะสั่งฟ้องศาลทันที ดูเหมือนว่าหากอัยการทำครบตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วนิ่มก็อาจจะรอดยากบทสรุปดังสาวนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันต่อ